แล้วบ้านพักคนชรามันไม่ดียังไง
ถ้ามันดีมากอ่ะ พี่ก็ไปอยู่แทนย่าดิ
โอ้ที่รักเธออยู่ไหน
เพลงอะไรของพวกแกเนี่ยฮะ
มึงเอาวงที่อะไรมาออดิชั่นร้านกูเนี่ย
ไปเลย รายการยังบัตรเขาเปิดให้ออดิชั่นแล้วนะเว้ย
อยากจะรู้เธออยู่ที่ไหน
ผิดโปรดิวเซอร์ก็ไม่บอก
ก็อยากจะบอกอยู่เหมือนกันล่ะ ผมผมไม่ไม่
เจ็ดวันเจ็ดคืน
หยุดก่อนไอ้เพลงนั้นน่ะเหรอ คุณคิดว่ามันดีแล้วเหรอ
บูม บูม
เดี๋ยวมายุ่งกับเราได้ปะ แล้วมันห่วยเองอ่ะ
มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเราจะทิ้งมันง่ายๆอย่างนี้เหรอบูม
กระโดดขึ้นไปให้สูงข้ามกำแพงให้เราก้าวผ่านความหลังที่มันคอยทำร้ายกระโดดขึ้นไปให้สูงแม้ร่วงลงมา จะขอทำอีกสักครั้ง ไม่ยอมแพ้
เฮ้ย ถ้าพวกเรามีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองเมื่อไหร่นะเว้ย กีตาร์ตัวนั้นอะ ต้องขึ้นไปอยู่บนเวทีกับกู